ประธานดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับ
แล้วก็ ประชาชน พี่น้องตามต่างๆก็เดินทางกันเข้ามา
ท่านผู้จัดการหัวหน้าสมศักดิ์ปรวัตรนี่ครับ
หลบร่มก่อนนะครับแดดร้อน
วิ่งรถบรรทุก
หาที่ร่มๆก่อนนะครับ
ที่บรรทุก
มาเช็ครายชื่อกับผู้นำชุมชนของท่านให้เรียบร้อยนะครับ
หัวใจคนไทยแล้วก็ สิ่งของ จะถึงฤดูหนาวแล้วนะครับ
กว่าร้านไฟฟ้าครับร้านนี้ก็เรียกว่าร้านใจดี
นี่ผ้าห่มก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ อยากมอบให้กับทุกคนนะครับพี่บินอยากมอบให้กับทุกคนก็จะเห็นว่านี่คือ ถุงเสื้อผ้า ในทุกถุงนะครับ ในทุกถุงเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีหัวใจของ คนไทยทุกดวงอยู่กับถุงเสื้อผ้า ทุกถุงนะครับ เสื้อผ้าคละไซส์คละขนาด ทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่นะครับ ได้ถูก พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์และทีมงานช่วยกันเอาออกจากกระสอบเพื่อจะ แยกประเภทนะครับเพื่อจะแยกประเภท ต้องขอบคุณนะครับ
ความปรากฏเนี่ย ยังต้องขาดอะไร นะครับ
ครับ
และก็คือในสิ่ง นำมาให้ไม่มากไม่น้อยนะครับแต่ผมก็คือผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นจำเป็นกับการใช้ชีวิตของพวกเรานะครับมันคืออยู่ในหนึ่งปัจจัยสี่สำคัญของการใช้ชีวิตของทุกๆชีวิตนะครับ ครับ
แก๊ส ทั้งหมดทุกท่าน ตรงจะเข้าหน้าหนาวกันนะ ให้กับครอบครัวทุกคนประมาณ5-6ที่นี่ แล้วก็น้ำปั่นแล้วก็ไปให้ด้วย
โอ้ หนักใจไม่หนักใจ พี่ชายผมคนนี้เดินมาพูดอีกแล้ว ยังไม่คลายข้อข้องใจยังไม่คลายข้อหนักใจ เจอกันวันนี้ รับอะไรได้รับไปก่อน วันที่3รับไปแล้วใช่ไหม วันนี้วันที่10รับไปอีกหน่อย แต่สิ้นเดือน คำพูดจากพี่ชายผมคนนี้ ยังมีอะไรติดอยู่ในใจกับที่นี่ ช่วงสิ้นเดือน พี่ชายผมคนนี้บิณฑ์บรรลือฤทธิ์และชาวมูลนิธิร่วมกตัญญูรับปากนะครับ จะกลับมาที่นี่อีกครั้ง โดยนำ ที่หลับที่นอน เครื่องใช้ไฟฟ้าหม้อหุงข้าว มาให้กับทุกครัวเรือนทั้งหมด 40,000 ครั้งตบมือ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับล้าง เขานะถ้ารู้ไซส์ก็บอกเขาก่อนเลยฝากไปบอกที่บ้านอย่างนี้นะครับว่าประมาณนี้ ส่วนผู้หญิงเนี่ยเดินเข้าไปปุ๊บเลี้ยวขวา
ผมเห็นแล้วกองอยู่ที่หน้าบ้านอ่ะนั่นคือใช้ไม่ได้เลย แล้วเราก็จะเอามาถึงแม้ว่าจะไม่มากวันนี้อย่างน้อยก็มีคนละประมาณสัก 5-6 ชิ้นนะครับที่เอากลับไปบ้านของใหม่ ทั้งหมดเดี๋ยวของเก่าไม่ใช่ของเก่ามือสองเราจะเอามาให้ทุกท่านพิจารณากันเองนะครับว่าใครอยากจะเอาอะไรไปแต่เพียงขอว่าอย่าเอาของไปโดยที่ไม่จำเป็นหมายถึงว่า เอาเสื้อผู้หญิงไปแต่ที่บ้านเองไม่มีผู้หญิง นะครับ เอากางเกงผู้ชายไปแต่บ้านเองไม่มีผู้ชายเอาที่จำเป็นนะครับเอาที่จำเป็นเดี๋ยวจะมีช้อนนะครับใหม่เลยนะครับซื้อมาใหม่เป็นหนึ่งชุดส้อมกับช้อนท่านก็หยิบไปคนละชุดคนละชุดแปรงสีฟันนะครับไม่ใช่มือสองนะแปรงสีฟันใหม่ ท่านก็หยิบไปนะครับคนละแปรงใครไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่ใครเอาปุ๊บก่อนลงมาหยิบได้เลยนะครับบอกเจ้าหน้าที่ผู้หญิงของท่านใส่เสื้อในทับอะไรไซส์อะไรนะครับก็จะได้คนละ2ตัวกางเกงในคนละ2ตัวใหม่เอี่ยมอย่างดีนะครับแล้วก็ผู้ชายเหมือนกันนะครับจะมีทั้งกางเกงทำงานกางเกง เหมือนกางเกงขาวก๊วยกางเกงฟุตบอลนะครับเสื้อกางเกงเดี๋ยวท่านไปเลือกเอาได้เลยนะครับ แต่เราเอาไปเฉพาะพอดีพอดีเผื่อแผ่ให้คนอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ทุกท่านก็จะรับของกลับไปทั้งหมดนะครับกลับไปทั้งหมดแล้วยังมีของผู้ที่ มีจิตบริจาคนะมาให้อีกก็คือมือสองเดี๋ยวมือสองเราจะ เท นะครับมาตรฐานนะฮะไม่เสร็จไม่ทันเพราะเราสั่งจำนวนเยอะนะครับเพราะเราเผื่อ ว่าน้ำป่าด้วย งานกลับด้วยเราสั่งเผื่อเลยก็ประมาณพันกว่าหลังคาเรือน
แล้วมีหมอนอย่างดีด้วย
หมอนอย่างดีครับมีผ้าปูที่นอนมีปลอกหมอนและหมอนได้คนละ2ใบที่นอนคนละ1อันนะครับหม้อหุงข้าวนะครับขนาดกลางนะไม่ใช่ขนาดเล็กนะขนาดกลางเตาแก๊ส2หัวนะ2หัวครับ1ชุดนะครับแล้วก็ผมว่าจำเป็นมากที่สุดคือกระติกน้ำร้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้ทั้งหมดเลยนะครับ1ครอบครัวนะครับเดี๋ยวกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะเอาตัวแทนของครอบครัวมารับไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นประมาณถ้าไม่ผิดอะไรก็ประมาณสัก28 29 28 29
27 28แล้ว
ฮะ อ๋อกฐินที่นี่29เพราะฉะนั้นเราจะอาจจะเป็น27 28นะครับ27 28 เตรียมตัวไว้
เดี๋ยวเรานัดหมายกันอีกทีตามบางครอบครัวเพราะเราต้องดูสิ่งของให้ครบถ้วนด้วยครับ
วันนี้ก็จะได้ผ้าห่มกลับไปครับ คนละ1ผืนนะครับผ้าห่มผืนใหญ่ครับเอาไปก่อน
ใกล้อากาศเย็นแล้วด้วยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวคราวหน้าจะมีทั้งที่นอนหมอนมุ้งอะไรมาหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นความปรารถนาดีจากมูลนิธิ ร่วมกตัญญู
ตบมือครับตบมือ เจอกันอีกทีแน่นอนนะครับช่วงปลายเดือนนะครับก่อนที่
เอาไปทั้งไม้แขวนเสื้อเลยแม่ เอาไปทั้งไม้แขวนเสื้อเลยไปดูเสื้อด้วยแม่ดูเลย ไปดูเสื้อเลยแม่ ไปดูเสื้อเลยครับ แม่ดูเลยแม่ตัวไหนใส่ได้มีลูกมีหลานมีตัวเล็กเอาเสื้อเด็กไปด้วยนะแม่ ตัวเล็กหนูไปดูเสื้อหนูเองเลยลูกไปเลือกเสื้อหนูเองเลยนู่นไปดูราวโน้นราวเด็กอยู่ตรงโน้นไปดูเองลูกไป ได้เลยครับแม่ เอาเลยครับแม่ดูเลยตัวเล็กไปดูเองเลยลูก ดูเองเลยอยากได้ตัวไหนเอาเลยลูกหนูดูเองเลยเลือกเอาเองเลยลูก เลือกเอาเองเลย ดูครับตัวไหน ดูของผู้ชายนะครับ
พ่อไปฝั่งนี้จ้ะพ่อเดินไปฝั่งนี้ แม่เดินไปฝั่งนี้ แม่ชิดขวาอย่างเดียว แม่ชิดขวาอย่างเดียวจ้ะแม่ แม่จ๋าแม่ชิดขวาอย่างเดียวจ้ะ ชิดขวาอย่างเดียวแม่ดูเอาเลยเนี่ยได้ทุกราวได้หลายราวฝั่งขวาที่ได้อย่างเดียว
ผู้หญิงจะเยอะกว่าหน่อยนะ แม่ดูเลยแม่ดูเองเลยแม่ดูเองเลย
แม่ไปฝั่งขวาจ้ะ แม่ไปฝั่งขวาเลยจ้ะ ราวนี้ไม่ถูกใจดูราวอื่นได้จ้ะแม่จ๋า
แล้วเดี๋ยว ก่อนออกนะนี่เดี๋ยวพี่บิน
เดี๋ยวขอตัด
<laughs>
เดี๋ยวขอตัด
ที่บ้านมีเด็กไหมอามีเอาดูเอาเลยหยิบเลยเสื้อเด็ก
หมู่เก้า เดี๋ยวรอก่อนหมู่เก้า ขอตัดสุดท้ายหมู่นี้ก่อนตัดสุดท้ายหมู่นี้ก่อนปิดเลยพี่ปิดเลย
ได้เลยครับ สุดท้ายนะ สุดท้าย ชุดชั้นในแม่ค่อยๆเดินเลยไปดูเองเลยครับแม่ดูเองเลยครับ เลือกเองเลยครับแม่
แม่ไปฝั่งขวาจ้ะแม่แม่ไปฝั่งขวา
ค่อยๆเดินเลือกเองเลยครับ
มุดไปได้เลยนะจ๊ะไหล
วันศุกร์ที่10 ตุลาคมนะครับ 2568 ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดคีรีวงกฏนะครับตำบลป่าคาย อำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับได้นำทีมมูลนิธิร่วมกตัญญู มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วตอน เรามาช่วยตอบโต้นะครับภัยพิบัติ ก่อนกลับไปเนี่ยพี่บินได้เห็นความเสียหายของ บ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ แทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะวันนี้พี่บินได้ นำทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูกลับมาอีกครั้งหนึ่งเอาเสื้อผ้า นะครับเอาเสื้อผ้าเอา ผ้าห่มนะครับมามอบให้และเดี๋ยว นะครับและเดี๋ยวรอบหน้า ในช่วงของ สิ้นเดือนนี้นะครับ พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ จะนำทีมกลับมาอีกครั้งเพราะว่าตอนนี้สั่งทำที่นอนนะสั่งที่นอนจากโรงงานที่นอนเตาแก๊ส หม้อหุงข้าวไฟฟ้ากระติกน้ำร้อน นะครับมามอบให้กับทุกครัวเรือนในพื้นที่ของ จังที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทั้งอำเภอทองแสนขันแล้วก็ที่ไหนนะข้างๆนี้กัน
เสื้อคอกระเช้ามี ผ้าถุงเรามีนะครับคนละผืน
วันนี้คึกคืนมากเลยครับ ตลาดร่วมกตัญญูรวมน้ำใจ
น้ำปาดนะน้ำปาดแล้วก็ ทองแสนขันนะสองอำเภอเลยครับ เป็นกำลังใจจากคนไทยทุกคนนะครับ
ถอยเลยครับถอยเลยครับพ่อรับนี่ก่อนครับ รับนี่นะพ่อดูฝั่งนี้เลยพ่อดูด้วย
ค่อยๆมาเลย เออ XL มานี่เลยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับนะ
หยิบเลยหยิบเลยครับไม่ต้องเลือกอะไรมากหยิบเลยครับ มากเลย
อันนี้นะคะ ใช้อะไรจ๊ะ
นี่ครับนี่
ตอนนี้ลูกค้าท่วมท้นนะครับตลาดร่วมกตัญญู
ค่อยๆลงนะตาค่อยๆลงนะแม่แม่ค่อยๆลงช้าๆนะ ค่อยๆลงนะครับ
คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับ ต้องมีหลายตลาด รับผ้าถุงรับผ้าถุง ทางขวาเลยนะ เลือกได้ทุกราวนะจ๊ะเลือกได้ทุกราวเลยฝั่งขวา ครับเดี๋ยวพ่อเฒ่าแม่แก่จะเลือกชุดสวยๆนะครับ กลัวแกจะหนีเที่ยว จ้า
พี่บินกำลังเลือก กางเกงในให้คุณลุง คุณน้าอยู่นะครับ เป็นกางเกงชั้นในครับ
โอ้โห ไปฝั่งขวาเลยนะครับ
เกงในผู้ชายจะอยู่ฝั่งนี้นะนี่พี่บินจะเป็นคนเลือกเองเลย นี่แล้วดูเอาไปต้องใส่ได้ด้วยนะ
นะครับ
เอาไปต้องใส่ได้ไซส์นะครับมี3ขนาด มี3ขนาด
ไปฝั่งขวาเลย
มี3ขนาด มี3ขนาด อาจารย์แจ็คเข้ามาด่านแรกเอาผ้าขนหนูไปก่อนเลยครับนี่คนละ1ผืนผ้าขนหนู
นี่ครับ ตัดนะตัดนะตัดหมู่เก้านะ
ผ้าขนหนูหมู่ 9เรียบร้อย
หมู่สอง นี่ แล้วแหละต่อแถวต่อแถวลูกต่อแถวต่อแถว เข้าแถวเหมือนเดิมแต่จุงมา ปล่อย แถวปล่อยมา ไป
มาเลยค่ะหนึ่งแถวนะคะหนึ่งแถว หมู่สองนะคะมาหนึ่งแถว
ตามมานี่ตามมาเอานี่ตามมาเอาเกงใน ใช่ใช่ พี่ชายนะเบอร์
อ้น อ้น เดี๋ยวอ้นไปส่งพ่อด้วยนะเจอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวโน้ตไปส่งเหมือนเดิมบ้านเดิม
ได้เนี่ย พ่อ มาเลยครับแม่ เดินมาเลยครับเดินตามมาเลยครับ
ที่
เดินตามมาเลยนะครับแม่
วัดคีรีวงกฏนะครับ วันนี้ วันที่ 10 ตุลาคม 2568 10 เดือน 10 นะครับ ที่ วัดคีรีวงกฏ ตำบลปากคายอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์ พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ ได้นำทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูกลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับ เอา สิ่งของนะที่เป็นเสื้อผ้าเครื่องใช้ นะมามอบให้ที่
โอเคครับ ผู้ชาย
ให้กับผู้ประสบภัยนะครับที่ถูกน้ำป่านะครับเมื่อ ปลายเดือน กันยายนที่ผ่านมานะครับและเดี๋ยวเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งในช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับ พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้สั่งที่นอน นะครับที่นอนแล้วก็เตาแก๊ส หม้อหุงข้าว
ต่อที่ฝั่งซ้ายนี่ก่อน
กระติกน้ำร้อนเป็นเครื่องใช้ที่จะนำมามอบให้กับ
ต่อที่ฝั่งซ้าย
ประชาชนที่นี่ นะครับ
ไปเลยบอกซ้ายนะครับ
ทุกหลังคาเรือนนะครับเพราะว่าวันนั้นพี่บินเห็นสิ่งของพวกนี้คือเสียหายหมดทุกบ้านเลย
แปลว่าหก
นะครับ จากหัวใจคนไทยทุกคนนะครับจากหัวใจคนไทยทุกคน
นี่ก่อนเอาผ้าห่มก่อนเอาผ้าห่มแล้วเดี๋ยวชี้โต๊ะออกมาเลยจ้ะ แม่เลี้ยงทางขวาเลยนะเลี้ยงทางขวา ผู้ชายเดี๋ยวเลี้ยวทางซ้ายครับทางซ้าย ได้เดี๋ยวได้เรื่องขวานะจ๊ะ ผู้ชายไปทางซ้ายนะครับพ่อผู้ชายทางซ้ายนะครับ
เลือกเลยลูกเอาเลยลูก ดูเลยชอบตัวไหน เสื้อเด็กวัยรุ่นไม่ค่อยมีอ่ะนะ มีแต่เสื้อเด็กเล็ก นั่นแหละ ดูให้ถูกใจเลยลูก ตัวเล็กยังพอมี
รถบรรทุกยังมีเสื้อผ้ามือสองอีกนะครับ ไปเลือกกันได้เลยนะครับใหม่ๆทั้งนั้นนะครับเสื้อผ้ามือสองใหม่ๆทั้งนั้นไปเลือกกันได้เลยนะครับ
อันนี้เป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งนะครับข้างบนนี้เป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งเดี๋ยวข้างล่างเป็นเสื้อผ้ามือสองไปเลือกได้อีกนะครับ ข้างล่างเป็นเสื้อผ้ามือสองไปเลือกได้อีกครับ <laughs> คนนี้ยิ้มเก่งด้วยคนนี้ยิ้มเก่งด้วย ยิ้มเก่งด้วยคนนี้ <laughs> ตัวนิดหนึ่งดูดิ <laughs> ยิ้มเก่งด้วยนะตัวเนี้ย <laughs> อืม